สวัสดีครับผมจากเพจประตูไม้สักพิมพ์ทองค้าไม้จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับผมหน้างานอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ กับการติดตั้งบานประตูไม้สักนะครับ ชุดนี้ขนาดกว้างทั้งหมดนะครับนับเฉพาะตัวตรงกลางนะครับที่จะทำการเปิดนะครับกว้างทั้งหมด2เมตรสูง2เมตร50นะครับโดยประกอบกับ ติดตั้งบานฟิกนะครับ ซ้ายและขวานะครับ บานละบานขนาดบานก็ประมาณ40 คูณ 200นะครับผม จะเห็นได้ว่าบานค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ สำหรับบานนี้ติดตั้งลักษณะเป็นบานผลักเข้าในนะครับผมเป็นบานผลักเข้าด้านใน เดี๋ยวจะพาทุกท่านเยี่ยมชมภายในนะครับรวมกับรายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวกับมือจับด้วยนะครับผม ครับจะเห็นได้ว่าเราจะใช้มือจับขนาดใหญ่นะครับเป็นสีทองเหลืองนะครับเงา นะครับ ท่านใดสนใจ ชุดมือจับลักษณะนี้ครับติดต่อเข้าทางข้อความ เพจประตูไม้สักพิมพ์ทองค้าไม้ได้เลยนะครับ เรามาชมรายละเอียดด้านในนะครับ กล้องจะสั่นนิดนึงนะครับคงไม่เป็นไร นะครับ นี่ ลักษณะ มือจับครับสวยนะครับผม ค่อนข้างใหญ่นะครับ จะเป็นลักษณะเซ็นทรัลล็อกอย่างดีนะครับ มองเห็นอะไร โดยที่จะมี ระบบล็อกนะครับนี่ค่อนข้างยาวนะครับริม กลไกการ เปิดแบบธรรมดานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทำหน้าที่แทนเหมือนลูกบิดทั่วไปนะครับผม นี่ครับ วันนี้มีลูกเล่นนะครับ วันนี้มีลูกเล่นเรื่องของ กลอนนั่นเองครับ กลอนยาวนะครับลักษณะ ทรงสไตล์วินเทจ นะครับใช้งานยังไง ก็ดันขึ้นไปได้เลยนะครับ กลอนล่างของเรานะครับ ก็จะเป็นกันชนนะครับ กันชนบานประตูวันนี้เราจะติดอยู่ข้างล่างนะครับเนื่องจากบานประตูเรา ไม่สามารถที่จะผลักได้แนบผนังครับเพราะว่าทำมุมกับตรงนี้พอดี นะครับ เราเปิดได้ประมาณนี้เราเลย เลือกที่จะมาติด ตั้งอยู่ภายด้านล่างนะครับ เพราะมันจะติดผนังพอดี นะครับโอเค นะครับ อันนี้จะเป็นกรล่างที่เรา ทำการ เจาะกรผ่านแผ่นกระเบื้องนะครับแล้วก็ใส่หน้ากาก เป็นที่เรียบร้อย นะครับรายละเอียดต่างๆของเรา เดี๋ยวจะทำการปิดเปิดให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ การปิดเปิดดู มีความคลาสสิกนะครับผมนะครับ อันนี้เกือบได้ใช้ตอนแรกก็นึกว่าจะได้ใช้เป็นกรยาวทั้งหมดนะครับ แต่ลูกค้าเลือกที่จะใช้ ยาวเพียงเล็กน้อย เพราะว่าบานค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเรา เลือกกรสั้นเราอาจจะอดสิทธิ์ในการล็อกกรด้านบนนั่นเองครับผม ก็เป็นอันว่าเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับเพจประตูไม้สักพิมพ์ทองค้าไม้จังหวัดบุรีรัมย์ ยินดีให้บริการครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ